โอเคครับเข้าสู่แบบที่4นะครับแบบที่4นี้เป็น หน่วยที่โดนยกกำลัง หน่วยที่โดนยกกำลังนะครับคำอุปสรรคนั้นก็จะโดนยกกำลังไปด้วย เนี่ยเป็นยังไงครับ ดูแบบที่4นะครับเลขยกกำลังข้อ1ข้อ1ข้อ1 1.5 ตารางเซนติเมตรให้เปลี่ยนเป็นตารางเมตร ถ้าเราทำตามวิธีปกติครับ 1.5 ตารางเซนติเมตร cm กำลังสองแสดงว่ามี cm คูณกัน2ครั้ง จากนั้นเราก็ปรับ c ให้เป็นอะไรครับ ให้เป็น10ยกกำลังลบ2และ c อีกตัวครับเป็น10ยกกำลังลบ2 m 2ตัวก็เป็น m กำลัง2นั่นเองเห็นไหม เราก็จะได้ 1.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ2เจอลบ2เป็นลบ4ตารางเมตร นะ แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งเราต้องการลัดไปเลยครับ 1.5 cm กำลัง2 c คือเซนติ 10 ยกกำลังลบ2เจอกับ2ก็เป็น10ยกกำลังลบ4 2คูณ2ไง เราก็จะได้ 1.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ4ก็ m กำลัง2มาเลยครับ ตัวนี้ มาเลยครับ เห็นไหม วิธีการนะวิธีการ เอาวิธี ง่ายๆเนาะเอาวิธีง่ายๆดีกว่า ดูข้อ2ข้อ2เนี้ย300ตารางมิลลิเมตร300ตารางก็คือ m กำลังเนี้ย ให้เปลี่ยนเป็น อะไรเอ่ย ตารางเมตรครับ ให้เปลี่ยนเป็นตารางเมตร ในนั้นพิมพ์ผิดนะครับมีตัว m เกินมาอีกหนึ่งตัวอยู่ข้างหลังครับไม่เอานะ ก็จะสังเกตเห็นว่าเราก็ต้องมาดู นี่ครับ คำอุปสรรคคือตัวนี้ ตัวนี้คือ10กำลังอะไรเอ่ย10กำลังลบ3ถูกไหม เพราะนั้นจะได้300 10ยกกำลังลบ3คูณกับ2ก็เป็น10ยกกำลังลบ6 2 3เป็น6เนาะ m กำลังสองเลยครับ เสร็จ เอานี่คูณกันเลยนะ คูณกันเลยไหม ไปดูข้อที่3บ้าง ข้อที่3ครับ ไหนข้อที่3 5คูณ10ยกกำลังลบ9หน่วยเป็น m กำลัง3โอ้ ต้องการเปลี่ยนเป็น cm กำลัง3อ้าวทำยังไงทีนี้ เมื่อกี้มันคูณใช่ไหม คราวนี้มันก็ต้อง หาร ถ้าเป็นข้างหลังมันก็ต้องหารจำได้ไหมเอ่ย วิธีการของเรา ต้องหารนะข้อนี้ จะสังเกตเห็นว่าตัว c นี่10กำลังอะไรเอ่ยครับ ตัว c นี่10ยกกำลังลบ2ก็ต้องหารด้วย10ยกกำลัง ลบ6เห็นไหมเห็นไหม ได้5คูณ10ลบ9หารด้วย10กำลังลบ6มันก็จะกลายเป็น cm กำลัง3นี่ ลองคิดออกมาซิได้เท่าไหร่เอ่ย5คูณ10ลบ9ขึ้นมาบวก6 cm กำลัง3อันก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย ได้5คูณ10ยกกำลัง ลบ3 cm กำลัง3ไหม ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ตัวนั้นคูณ ตัวนั้นคูณ หน้าคูณหลังหารนะเป็นไปตามหลักการเดิมนะครับ เป็นไปตามหลักการเดิม เพราะนั้น หน่วยใหญ่นี่ติดลบมากเลยพอมาหน่วยเล็กติดลบน้อยลง เราจะสังเกตเห็นง่ายๆนะครับ มาดู อีกข้อหน่อยข้อ4ข้อ4ข้อ4เป็นไงครับ3ตารางเซนติเมตรครับเปลี่ยนไปเป็นตารางมิลลิเมตร โอ้ จะสังเกตเห็นว่า มีทั้งข้างหน้าและข้างหลังเนาะ ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีเนี่ย C คือ10กำลังลบ2 M คือ10กำลังลบ3เพราะนั้นลบ2เจอ2เป็นลบ4ลบ3เจอ2เป็นลบ6เพราะนั้นตามหลักมาคูณไปหารหน้าคูณหลังหาร คูณ10ยกกำลังลบ4หาร10ยกกำลัง ลบ6นะกลายเป็น3คูณ10ลบ4บวก6ก็จะได้ 3 คูณ 10 ยกกำลัง 2 ตารางมิลลิเมตร นั่นเองไหม วิธีการ ใช้หลักการเดิมเลยนะครับเพียงแค่มันโดนยกกำลังแค่นั้นเองมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบที่5สุดท้ายเนาะเป็นแบบที่5แบบที่5นี่ มี หน่วยมากกว่า1หน่วยก็ต้องอาศัยแบบที่1ที่2มารวมกันแล้วก็ทำทีละตัวทีละ อันนะพูดง่ายๆสังเกตครับข้อ1เปลี่ยน7ไมโครนิวตัน7ไมโครนิวตัน ส่วน ตาราง เซนติเมตรให้เป็นหน่วยนิวตันต่อตาราง เมตรไหมเราก็ต้องทำข้างบนกับข้างล่าง7ไมโครคือ10กำลัง ลบ6มองให้เป็น เลขยกกำลังก็คูณครับ10กำลังลบ6ได้นิวตันเลยนะ ส่วนข้างล่างเป็นไงครับ cm กำลัง3ก็ต้องเป็น cm กำลัง3 c คือ10กำลัง ลบ2ลบ2เจอ2เป็น10กำลังลบ4นะ โอเคไหม ก็จะกลายเป็น7คูณ10ลบ6ย้าย4ขึ้นไปบวกก็จะเหลือแค่ลบ2นิวตันต่อตารางเมตร วิธีการนะครับ ทำทีละตัว ข้อ2บ้าง3คูณ10ยกกำลัง11 3คูณ10ยกกำลัง11ไมโครนิวตันต่อมิลลิวินาทีโอ้เยอะนะ ไมโครนิวตัน ต่อมิลลิวินาที เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน เดี๋ยวนะ ไมโครนิวตันก็คือตัวมิว ต่อมิลลิวินาที นี่ ให้เป็น นิวตันต่อวินาทีนะครับตรงนี้อาจจะพิมพ์ผิดเนาะเป็นเมตรต่อวินาทีเป็นนิวตันต่อวินาทีนะครับ เหมือนเดิมทำตัวข้างบนก่อน ตัวข้างบนคือไมโคร 10กำลังลบ 6 ก็จะเป็นนิวตัน ตัวข้างล่าง มิลลิ 10กำลังลบ 3 ก็จะเป็นวินาที นะ ได้3คูณ10ยกกำลัง11ลบ6ลบ3อยู่ข้างล่างขึ้นไปเป็นบวก3นิวตันต่อวินาทีก็จะได้3คูณ10ยกกำลัง11ลบ6เหลือ5 5บวก3เป็น8ต่อ3คูณ10ยกกำลัง8ไหม อันนี้ข้อที่2ทีนี้มาดูข้อที่3บ้างข้อที่3นะครับ ข้อที่3ให้เปลี่ยนอะไรเนี่ย36กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้เป็นเมตรต่อวินาที กิโลก็คือ 1,000 ใช่ไหม คือ10กำลัง3นั่นเองก็จะกลายเป็น เมตรเปลี่ยน k เป็น10กำลัง3แล้ว1ชั่วโมงเป็นกี่วิก็เป็น 3,600 วิ นะ ตัดทอนให้เรียบร้อย เหลือเท่าไหร่เหลือ10พอดีเนาะ นะ ตัด36ตัดกันก็จะเหลือ 1,000 หาร 100 ก็คือ10นั่นเองไหน ข้อที่4 20 มิลลิ20 เมตรต่อวินาทีโอ้ย เริ่มดึกชักเหนื่อยเนาะเป็น กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีนี้เอาละสิ แบบนี้ สลับกันแล้วเนาะ สลับกันแล้ว ตัวนี้ต้องเป็นตัวหารเนาะมาคูณไปหารเพราะนั้น20ทำเมตรเป็นกิโลเมตรก็ต้อง หาร 1,000 หรือคูณด้วย10ยกกำลังลบ3หารพัน ก็ต้องคูณ10กำลังลบ3วิเป็นชั่วโมง วิเป็นชั่วโมงทำยังไง1ชั่วโมงมี 3,600 วิ เพราะนั้นเปลี่ยนวิเป็นชั่วโมงก็ต้องเป็น1ส่วน 3,600 จากวิก็จะเป็นชั่วโมง โอ้เป็นเสียดซ้อนนะข้อนี้ก็กลับขึ้นเลยครับกลับขึ้น20คูณ10ยกกำลังลบ3แล้วก็คูณ36คูณ 3,600 นั่นแหละกิโลเมตรต่อชั่วโมง คูณกันธรรมดาครับ ได้ ลืมใส่เครื่องหมายนะครับได้7 2แล้วก็0 3ตัว นะ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจอ10กำลังลบ3ไหนเจอ10กำลังลบ3ด้วย ก็เท่ากับหมดไปเหลือ72กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือแบบ เปลี่ยนกลับนะครับเปลี่ยนกลับ